สบายสบาย สไตล์เลิฟฟิชคลับ ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นไงครับบรรยากาศภายในสนามฟุตบอลก็เฮฮานะฮะแล้วก็ช่วงท้ายก็มีแจก ของรางวัลกันเล็กๆน้อยๆระหว่างออคอลเลมบิดแล้วก็เลิฟฟิชคลับก็มีแก้วมาแจก นักเตะด้วยนะฮะ เอาละครับเข้าสู่โหมดการจับของรางวัลจับฉลากของรางวัลกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องดาวเนี่ยจับออก5ไม่ใช่ครับโทษครับ จับ5รางวัลเลยนะครับ5รางวัลนี้จะได้รางวัลเลยนะฮะจะไม่มีการจับออก นะฮะ เดี๋ยวจะเขย่าก่อนนะฮะจะเพื่อความโปร่งใส เดี๋ยวน้องดาวจับออก5รางวัลเลยค่ะลูกทีเดียวจับเลยค่ะ2ค่ะ3 4 5ค่ะถูกแล้วค่ะวางเลยค่ะ5รางวัลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะฮะ ทั้ง5ท่านเลยนะครับเริ่มจากท่านแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะครับเพราะว่ามองไม่เห็น รายชื่อแรกเลยนะครับที่จะได้ รางวัล ได้แก่ คุณ น้องอาร์ตี้ครับ รายชื่อที่2นะครับ ที่จะได้รางวัล ได้แก่คุณ น้องพาวครับ รายชื่อที่3นะครับที่จะได้รางวัล ได้แก่ คุณบอมครับ เหลืออีก2ท่านนะครับลุ้นนะครับว่าใครจะได้รางวัล ท่านที่4ที่จะได้รางวัล คุณนนท์ครับ และท่านสุดท้ายนะครับที่จะได้รางวัล ได้แก่คุณบีมครับ ครับเราก็ได้รายชื่อผู้โชคดีครบทั้ง5ท่านแล้วนะครับผมและน้องดาวเนี่ยจะพาท่านผู้ชม ไปดูวิธีการทำแก้วโฟโต้มักหรือแก้วเซรามิกสกรีนลายกันนะครับว่าเขาจะทำกัน ยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เชิญครับ ครับถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับหลังจากเราได้แม่แบบ บนตัวแก้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการอบโดยใช้เครื่องอบไอน้ำความร้อนสูง ตัวนี้เลยครับ เรามาดูกันนะฮะว่า จะร้อนแค่ไหน นี่ไอขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ทำการอบเลยนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ใครจะใส่พวกผักกาด กะหล่ำปีอะไรก็ตามสะดวกเลยนะฮะ ร้อน ใช้เวลาในการอบเนี่ยประมาณ15นาที เดี๋ยวช่วงระหว่างรอ15นาทีเนี่ยเราไปดูไฮไลท์เก็บตกกิจกรรมเตะฟุตบอลกระชับมิตรกันดีกว่าครับ
กรรมการไม่เห็นกรรมการไม่เห็น
สบายสบาย สไตล์เลิฟฟิชคลับ ขอบคุณค่ะ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ห่วงใยในทรัพย์สินของท่าน ติดกล้องวงจรปิด Enjoy 555 เหมือนมียามมายืนเฝ้าบ้าน กล้องวงจรปิด Enjoy 555 ชัดแจ๋วชัดจริง 24 ชั่วโมง ต้องกล้องวงจรปิด Enjoy 555
ในโอกาสที่ร้าน JBL Aquarium ได้ย้ายร้านมาอยู่ร้านใหม่ ทางร้านก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ JBL ให้มาที่ร้าน จะได้รับส่วนลด 15% เฉพาะที่ร้าน JBL Aquarium Shop นี้เท่านั้น ขอบคุณครับ
chanvimolshop แหล่งรวมสินค้าพรีเมียม ราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดพลาสติก พวงกุญแจ ที่เปิดขวด แก้วเซรามิก แก้วใสสกรีนลาย สนใจติดต่อ 0839051073 ภูมิใจผู้ให้ ถูกใจผู้รับ ต้องเรา chanvimolshop
อย่าลืมโทรมานะคะ ขอบคุณค่ะ สบายสบาย สไต เลิฟฟิชคลับ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็ครบ15 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลที่เราทำเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไงครับสวยไหมฮะ เป็นไงครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวเรารอให้เย็นสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาเอาออกเพราะตอนนี้ร้อนมาก แก้วจะทำปฏิกิริยากับ สีที่เราใช้ในการสกรีนบวกกับเครื่องอบไอน้ำของเราเนี่ยจะทำปฏิกิริยาโดยรวม ทำให้เกิด ภาพบนตัวแก้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเกิดได้ยังไง ครับตอนนี้เราก็ได้แก้วครบทั้ง5ใบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูทีละใบว่าที่เราทำเนี่ย จะสวยงามแค่ไหนสมกับที่เรา ลุ้นกันหรือเปล่านะฮะ ใบแรกเลยนะครับ เป็นไงครับ สวยงามนะฮะ ใบที่สอง ยังร้อนอยู่เลยนะครับเนี่ย ใช้ได้นะครับไม่มีเสียนะฮะใบที่สามนะครับ ใบที่สามก็สวยงามไม่มีเสีย แตกเฮ้ย อ๋อไม่แตกนะครับนึกว่าแตก ใบนี้ก็สวยงามนะครับไม่มีเสียเหมือนกัน ใบสุดท้ายนะครับ สวยงามไม่มีเสียนะครับ ใช้ได้ทั้ง5ใบ ครับตอนนี้น้องดาวรออยู่ที่ห้องส่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปพบกับน้องดาวกันครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับรายการของเรา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กิจกรรมเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นกิจกรรม เปิดแผ่นป้ายแจกโชคนะครับรูปแบบรายการเนี่ยทีมงานกำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาเป็นแบบรายการสดหรือว่า จะให้สมาชิกเนี่ยฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วเราก็สุ่มโทรไปนะฮะ ส่วนของรางวัลเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จาก JBL จาก Aqua Product นะฮะเป็นวิตามินต่างๆแล้วก็ รางวัลใหญ่ก็จะเป็นเสื้อยืดเสือตอนะฮะจะเป็นไซส์ XL ไซส์ M แล้วก็มีไซส์ L ของเด็ก รวมทั้งหมด3ตัวเลยนะครับเป็น1รางวัลถ้าท่านใดได้ไปก็จะ ได้ใส่ทั้งพ่อแม่ลูกเลยนะครับ ครับแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งรางวัลนะครับ จะเป็นรางวัลจากพี่สมภพตอนนี้ติดต่อไปแล้วพี่สมภพกำลังส่งมานะครับ จะเป็นสติกเกอร์เสือตอ ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในเว็บไซต์หรือว่าในเฟซบุ๊กนะฮะ ของเพจคนรักเสือตอก็คงจะได้เห็นนะฮะสวยมากตอนนี้ ติดต่อไปแล้วก็ขอขอบคุณพี่สมภพด้วยนะครับสำหรับสติกเกอร์เสือตอที่จะมาแจกในกิจกรรมของเดือนหน้า สำหรับเดือนหน้านะครับ จะมีกิจกรรมการทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวัน บ้านเด็กอ่อนรังสิตของ5นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม ถ้าสมาชิกท่านใดว่างก็ขอเชิญแล้วกันนะครับ มาทำบุญร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้รายการสบายสบายสไตล์เลิฟฟิชคลับผมและน้องดาว ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สบายสบาย สไตล์เลิฟฟิชคลับ ขอบคุณค่ะ